คุณพิมพรทุนการศึกษาให้กับพวกเราในวันนี้ 10,000 บาท
10,000 บาทปรบมือรัวๆ
คุณอรุณีมอบทุนการศึกษาให้เราอีก 4,000 บาท
ปรบมือ
ผอ.
คุณไพบูลย์นะคะแฟนคุณกลิ่นนะคะ 2,000 บาทปรบมือคุณแป๊บ 1,000 บาท
วันใหม่สดใสเด็กไทยยิ้มกว้างจับมือกันสร้างความฝันแสนงามเรียนรู้เล่นเป็นเห็น
ร้านพิธีโบนัสเลี้ยงไอติมกับขนม
รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติ เพื่อให้ทุกส่วนของสังคมได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชน เพราะเด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า
คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มี มาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 ของโรงเรียน Watdonyor ในวันนี้ การจัดงานวันเด็กในวันนี้ ทุกคนต่างตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน ว่าเขาเหล่านั้นจะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติ และจะเป็นผู้รับผิดชอบในการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า สืบทอดความเป็นชาติไทยในอนาคต ดิฉันเชื่อว่ากิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในวันนี้ จะทำให้เด็กและเยาวชนได้รับความรัก ความอบอุ่น ความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่
โอ้ขนลุกขนลุก แต่เมืองไทยแลนด์ไทย ขอสร้างตำนาน ปกป้องแผ่น เฮ้ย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  เดี๋ยวเราช่วยกันร้องด้วยนะคะมาช่วยกันร้อง โอ้โหทหารเดินมาเป็นแถวเฮ้ย เอาช่วยกันร้องลูกช่วยกันร้อง ร้องได้เปล่า เอ้า ตัวเลขสำคัญอ่ะ ทำไมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไปเอามาจากไหน เฮ้ยแต่ที่ยกไม่ขาด เฮ้ยเฮ้ย เอาพร้อมๆกันลูกเอานี่คือแผ่นดินไทย เอา
คำว่า รักชาติไทยใส่ใจโลกนะฮะแล้วปีนี้โรงเรียน Watdonyor ของเราเนี่ยมีผู้ใหญ่ใจดีมาโอ้โหเยอะมากนะฮะ ของที่เห็น
กติกาช่วยกันเข้าใจไหมเนี่ย
วันเด็กมาถึงแล้วโยพวกเรารักชาติไทยใส่ใจโลกโยรักชาติโย
ครูสำเริง 1,000 บาท
ครูแดง 2 ชิ้น
รักโลกโยรักชาติไทยใส่ใจโลกโยโยโยวันเด็กมาถึงแล้วโยพวกเรารักชาติไทยใส่ใจโลกโย
ครูดาว2 ชิ้น ครูโมจิ2 ชิ้น ครูนนท์ 2 ชิ้น พลเอกฉลองชัยมอบกองทุนไว้
10,000 บาทปรบมือรัวๆ
รักชาติโยรักโลกโยรักชาติไทยใส่ใจโลกโยโย
ปรบมือรัวๆ ปรบมือ
แป้งตางูกระป๋องประมาณขนาดเนี้ย นะนี่คือรางวัลใหญ่สำหรับผอ.ตอนเป็นเด็กๆแล้ว ไม่เชื่อลองสอบถามผู้ปกครองที่นั่งอยู่ข้างหลังว่าไม่เคยมีแบบนี้เลย นะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆที่
จบไหมอ่ะปรบมือนะโอ้นักรบนิรนาม นักรบที่ไม่มี
โอเค วันเด็กมาถึงแล้วโยพวกเรารักชาติไทยใส่ใจโลกโยรักชาติโยรักโลกโยรักชาติไทยใส่ใจโลกโยโย
นี่นะคะเป็นตัวแรกเบิกโรงโรงก่อนเลย เปิดโรงนะคะเปิดโรง จะเป็นใครดีเนาะ เอาใครอยากได้ยกมือขึ้น ป.1 ว้าว
เด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
โอ้โหลงท้ายด้วยสีอ่ะมีหลายคนนะเนี่ย
เด็ก เอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่ 10อย่างด้วยกัน
หมูแดง วัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาพระเมียมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพพรวา ห้ายึดมั่นกตัญญู
พนัทนะคะขอเชิญ
หกเป็นผู้รู้รักงา
อ่ะ
น เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานับบากบั่นไม่เกียจไม่คลา
อ่า ต่อไปเป็นตุ๊กตาเบบี้คลายว้าวเบบี้
น แปดต้องรู้จักประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนเป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชัยต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
อันนี้ชื่ออะไร
วันเด็กมาถึงแล้ว เด็กเด็กแวว เสียงเพลงใส ยิ้มกว้างจับมือไว้ ก้าวไป ด้วยความฝัน ถึงหัวจะดื้อความรู้ ถึงหัวจะบวนคำขวัญ
เด็ก ชาย
แต่ใจอย่าทิ้งความฝัน
ไม่บอกชั้นด้วย
ผู้ชาย
สร้างสรรค์ชีวิตในแบบของ
มอะไรเนี่ย
ม .3
เรา เรียนรู้เล่นไป พร้อมยิ้มพร้อมกันทั้งเช้า คิดดีทำดีของเรา เด็กไทยเก่งกล้าเอ่
ได้แล้วเป็นเด็กดีนะสกอต
เดี๋ยว
เช้าวันนี้เด็กยิ้มกว้าง เสียงหัวเราดังทั่วลาน เพื่อนเพื่อนมาพบกัน งานวันเด็กเริ่มแล้ว ลูกโป่งสีสดใส แจกให้ไปคนละใบ ถือแล้ววิ่งกันไป หัวเราใสทั้งลาน
รถจักรยาน
ไอติมเย็นเย็นหวาน
เปล่าเนาะ
รับแล้วชื่นใจพลัน
เอารถกระบะมาเอาของไปแล้วเนี่ยอ่ะ
เลียไปยิ้มไปกัน
ขึ้นไปเลย
อร่อยนั้น
อ่ะคนหนึ่งใจเย็นๆรอลุ้น
ถูกใจ
เดี๋ยวลุ้นตู้เย็น
มีกิจกรรมมากมาย
อ้าวตอนนี้ก่อนเอาปอไหนดี
เล่นระบายสีสนุกไว้
ลุ้นสนุก
ร้องเพลงเต้นกันไป
คนนี้แม่
วันเด็ก
โอ้
รู้ว่าอยู่
เชือก
สุขใจเอ่ย
หรือเปล่า อันที่สามไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าแต่
เช้าวัน
โชคดีนะ
ไม่ได้
สองพยางค์
ใครสองพยางค์นั่งลงไปเลยไม่ได้ต้องสามพยางค์
นามสกุลลงท้ายด้วยสบาย
ว้ายใคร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 โอ้ยยิ่งใหญ่
เด็กชาย สุขสบาย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ นามสกุลดีมากเลยสุขสบายนะ
มีขนมแล้วเอาไปใส่ในตู้เย็น
เดี๋ยวให้ชื่อเลยนะธนพัฒน์เข้าตู้เย็นได้เลยลูกตู้เย็นเอาเข้าไม่ได้โอ้โหตกใจเดี๋ยวทำท่าดีใจสิทำท่าดีใจ โอ้ อ้าวเต้นหนึ่งเพลงขอเพลงด้วยครับผม ขอเพลงด้วยครับผม อ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยนี่ผู้ได้รางวัลต้องเป็นแบบนี้ ตู้เย็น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  ตู้เย็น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  โอ้ยอ่ะลุกขึ้นมา ตู้เย็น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  โอ้ยมองไม่เห็นมาข้างหน้าตู้เย็นหน่อยดิ อ่ะข้างหน้าเลยอ่ะตู้เย็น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 
นะคะก็เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่